สวัสดีครับ ลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้ผมกับ อาวนะครับ ผมกับอาวก็มาเกี่ยวหญ้านะครับ มาเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกๆเช้านะครับ วันนี้ มาตั้งแต่ตีห้านะครับ มาตั้งแต่ตีห้าก็พอดี มาขับรถนะครับ หานะครับ หาหญ้านะครับ หาหญ้า ก็ มาเจอนะครับ ที่เดิมนะครับ ที่เดิมมาเอาที่เดิมนะครับ อ่าพอดีเมื่อเช้านี้เราออกมาเช้าเราคิดว่าจะไปหาที่ใหม่นะครับ ไปหาที่ใหม่ อ่าที่หญ้าเยอะกว่านี้นะครับนี่ แต่ตอนนี้ที่ผมเคยมาเอาทุกวันนะครับ นี่ตอนนี้เขาปั่นแล้วนะครับ ใช้รถปั่นจะหว่านข้าวนะครับ ข้าวนาปังนะครับนี่ เราก็เลยมาเอาตรงข้างๆนี้ครับ ข้างๆนี้ก็พอมีอยู่นะครับ อ่าก็พอมีอยู่แต่ว่าไม่เยอะนะครับ ก็ อ่า เกี่ยวเอานะครับ นั่งเกี่ยวเอานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณสี่กระสอบแล้วนะครับสี่กระสอบแล้ว อ่าเหลือ อ่า อาวนะครับอาวเขาได้สามสอบเดี๋ยวเขาเกี่ยวเอาอีกนะครับ เขาจะเอาผักบุ้งนะครับ เพราะว่าวัวเขากินผักบุ้งดีนะครับ ผมก็จะเอาหญ้านะครับหญ้ากับผักบุ้งรวมกันนะครับ จะเน้นไปทางหญ้ามากกว่านะครับ เน้นไปทางหญ้ามากกว่า ก็ นี่แหละครับ วิถีชีวิตนะครับของคนเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าถ้า เราไม่มีแปลงหญ้านะครับ คลิปก่อนนั้นนั้นที่ผมบอกว่าถ้ามือใหม่นะครับ มือใหม่ที่คิดอยากจะเลี้ยงวัวควายนะครับ หญ้านี้ก็คือสำคัญมากนะครับสำคัญมากขนาดที่ผมมีฟางข้าว แล้วก็ แปลงหญ้าไว้แล้วนะครับ เราก็ยังได้ออกมาเกี่ยวหญ้านะครับ ตามทุ่งนานะครับ ตามทุ่งนาตามไร่ตามสวนนะครับอของคนอื่นเขานะครับ ของคนอื่นเขานี่ อันนี้ก็มาเกี่ยวได้ครับ เขาไม่ว่าอะไรครับ เดี๋ยว อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็จะปั่นนะครับหว่านข้าวแล้วนะครับ ก็มาเกี่ยวเลยนะครับ มาเกี่ยวเลยนี่ครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่คิดอยากจะเลี้ยงวัวนะครับ คิดอยากจะเลี้ยงวัวก็ อ่า ถ้าทุนไม่เยอะนะครับ ผมก็ทุนไม่เยอะนะครับ ทุนผมทุนไม่เยอะ นะครับ ก็ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เราก็ต้องได้ออกมาเกี่ยวหญ้าให้เขานะครับ เกี่ยวหญ้าให้เขา เพราะว่าอ่า ผมก็จะไม่เน้นให้เขากินฟางข้าวอย่างเดียวนะครับผมก็จะเน้นให้กินหญ้าสดด้วยนะครับกินหญ้าสดด้วย อ่า กินฟางข้าวด้วยนะครับปนกันไปนะครับปนกันไปถ้ากินฟางข้าวอย่างเดียวนะครับ อ่าก็ต้นทุนสูงนะครับก็ต้นทุนสูงแล้วก็ ถ้าเราปลูกแปลงหญ้านะครับปลูกน้อยนะครับปลูกน้อยแต่เราเลี้ยงวัวเยอะนะครับหญ้าก็ไม่พอนะครับหญ้าก็ไม่พอ นะครับเราก็จะ เนี่ยครับออกมาเกี่ยวหญ้าแบบนี้ครับนี่ อันนี้เป็น ไกลนะครับไกลนะครับผมจะออกออกจากบ้านมาก็ผ่านมาหลายหมู่บ้านเหมือนกันนะครับหลายหมู่บ้านเหมือนกัน นี่แล้วก็ ใช้เป็นรถซาเล้งนะครับรถซาเล้งนะครับ นี่ มาเกี่ยวนะครับ รอยเขา คนบ้านนี้เขาก็เกี่ยวเหมือนกันแต่เขาใช้เครื่องตัดนะครับเครื่องตัดนะครับนี่ครับนี่ก็คือความยากลำบากนะครับความยากลำบากอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งของการเลี้ยงวัวนะครับนี่ เราก็ ต้องออกมาหาหญ้านะครับออกมาหาหญ้าถ้าเราไม่ออกมาก็วัวก็ไม่ได้กินหญ้านะครับนี่ วัวก็ไม่ได้กินหญ้าอันนี้ก็คือออกมา ก็ มาเกี่ยว วันต่อวันนะครับวันต่อวันนะครับวันต่อวัน ถ้าถ้าไม่ออกมาเกี่ยวนะครับ ก็ไม่มีหญ้าให้วัวนะครับก็ไม่มีหญ้าให้วัวก็สงสารเขานะครับสงสารเขาจะให้เขากินแต่ฟางข้าวอย่างเดียวก็สงสารเขานะครับนี่ คลิปก่อนหน้านั้นผมถึงบอกว่า มือใหม่นะครับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนะครับที่อยากจะเลี้ยงนะครับเราต้องมีเวลานะครับเราต้องมีเวลานะครับไม่มีงานประจำนะครับไม่มีงานประจำ อ่าส่วนคนที่เขามีงานประจำทำนะครับเขาก็จะมีฟางข้าวนะครับ เขาก็จะมีญาตินะครับที่คอยดูแลวัวให้เขานะครับก็ อาจจะให้ญาตินะครับเอา หญ้าให้วัวนะครับช่วงที่ไปทำงานนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ที่เขาเลี้ยงได้นะครับที่เขาเลี้ยงได้เขาก็จะให้กินฟางนะครับ กินฟางครับเน้นเน้นไปที่ฟางแต่ว่า ก็เราก็สามารถที่จะให้ฟางได้นะครับแต่ว่า วันวันหนึ่งนะครับถ้าเราเลี้ยงวัวเยอะนะครับวัวตัวหนึ่งก็ วันหนึ่งกินสองก้อนสามก้อนนะครับก็ ก้อนละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทนะครับนะไอช่วงที่ ฟางข้าว นาปีนะครับนาปีก็จะถูกหน่อยแต่ว่าถ้าช่วงที่หาหญ้าสดธรรมชาติ ไม่ไม่มีนะครับไม่พอแล้วก็หญ้าที่ปลูกไว้ไม่พอนะครับ เราก็จะต้นทุนเราก็จะสูงนะครับเพราะว่า หญ้าสดเริ่มหายากแล้วก็มีแต่ฟางข้าวที่ พอเลี้ยงนะครับที่เขามีรถอัดฟางนะครับเขาจะอัดไว้นะครับในโกดังก็จะราคาก็จะสูงขึ้นนะครับราคาก็จะสูงก็จะแพง เราก็จะสู้ไม่ไหวถ้าเรามีทุนน้อยแต่ถ้า บางท่านนะครับที่เขาเลี้ยงวัว เขามีทุนเยอะนะครับเขาก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ แต่ของผมก็ทุนน้อยนะครับทุนน้อยเราก็จะ อาศัยมาเกี่ยวนะครับแบบนี้นะครับเกี่ยวแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ปั่น หว่านข้าวเราก็ไม่ได้มาแล้วนะครับเราก็ไปหาที่อื่นนะครับ หาที่อื่นให้ฟางข้าวด้วยแล้วก็ให้หญ้าที่เราหว่านไว้ด้วยปลูกไว้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ ถ้าแหล่งหญ้าธรรมชาติมีเราก็มานะครับเราก็มาเราก็สำรองหญ้า ที่เราหว่านไว้เอาไว้ให้ช่วงที่หาหญ้า ยากนะครับหญ้าสดยากแล้วก็ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ สำหรับ อาชีพนะครับของการเลี้ยงวัวนะครับของการเลี้ยงวัวโดยที่ว่าเราไม่มี ลูกน้องนะครับลูกน้องแล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นนายจ้างใครนะครับเราก็จะทำเองนะครับเราก็จะทำเอง หาหญ้าเองนะครับประมาณนี้ครับของทุกๆวันนะครับของทุกๆวัน ก็ ถ้าใครที่ไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาแล้วก็ใจรักไม่พอนะครับอาจจะ อาจจะดูว่าตัวเองลำบากนะครับลำบากแล้วก็เหนื่อยนะครับอ่าก็จะเลี้ยงได้ไม่นานนะครับเลี้ยงได้ไม่นานก็ ใครนะครับใครที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะเลี้ยงมือใหม่นะครับที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็เนี่ยครับคิดให้ดีนะครับคิดให้ดี แปลงหญ้าต้องมีนะครับแปลงหญ้าต้องมีฟางข้าวต้องสำรองแล้วก็ เวลาที่ เนี่ยครับ เวลาที่ หญ้าไม่พอนะครับหรือว่าเราอยากจะลดไม่ให้เขากินฟางอยากให้กินหญ้าสดแทนเราก็ออกมาหาเกี่ยวแบบนี้ก็จะเหนื่อยนะครับเหนื่อยตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดโมงแล้วครับเจ็ดแปดโมงเรายังไม่ได้กลับเลยนะครับเพิ่งได้แค่สี่กระสอบ นะครับเดี๋ยวผมก็จะเกี่ยวต่อไปอีกนะครับให้ได้สักประมาณ หกสอบนะครับหกสอบ หกสอบ ผมก็จะให้หญ้าสดช่วงเช้าช่วงเที่ยงแล้วก็ ตอนเย็นจะให้เป็นฟางข้าวนะครับฟางข้าว ที่ผมได้อัดไว้นะครับก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้เราก็จะได้ลดนะครับลด ต้นทุนนะครับของฟางข้าวนะครับผมจะให้กินแค่ตอนเย็นนะครับนี่ ตอนเย็นก็จะมานั่งเกี่ยวเอาแบบนี้นะครับนั่งเกี่ยวแบบนี้ นะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวต่ออีกสัก นิดนึงนะครับอีกสักสองสอบก็จะกลับบ้านพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับมาใหม่อ่า ก็มาตั้งแต่ตีห้านะครับมาตั้งแต่ตีห้านะครับออกมาเช้าๆนะครับ ออกมาเช้าๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเลี้ยงนะครับมาหน้าใหม่ถ้าเป็นหน้าเก่าก็คงชินแล้วครับหน้าเก่าที่เลี้ยงอยู่ก็ชินแล้วนะครับอ่าก็ไม่ คิดมากนะครับก็ อ่าก็เขาก็จะมาทำเหมือนผมเนี่ยครับมาเกี่ยวเหมือนผมนี่หรือว่า อ่าปลูกไว้นะครับปลูกไว้เลี้ยงไม่เยอะเลี้ยงสองสามตัวนะครับปลูกไว้ หลังบ้านสวนหลังบ้านนะครับหญ้า แล้วก็ฟางข้าวของของนาของตัวเองก็จะอัดไว้นะครับไม่ให้คนอื่นมาเอานะครับก็จะอัดไว้อ่าถ้าใครไม่อัดเป็นก้อนนะครับ ก้อนละสิบห้าบาทยี่สิบบาทเขาก็จะใช้วิธีการเอาตอกมัดนะครับเอาตอกมัดเป็นโค่นๆเป็นมัดๆนะครับเก็บไว้ที่ บ้านนะครับที่บ้าน นี่ ก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ผมก็ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่เลี้ยงวัวแล้วก็คิดอยากจะเลี้ยงวัวนะครับนี่ ประจำวันของผมนะครับประจำวันของผมวันนี้ผมมานะครับพ่อพ่อพ่นสารลำไยนะครับปกติพ่อก็จะมานะครับพ่อก็จะมา สลับกันนะครับสลับกันนะครับสลับกัน บางนี้บางทีพ่อพ่อบอกว่าพ่อจะไปหาหญ้าเนี่ยเราก็ไม่ได้มานะครับเราก็อยู่บ้านนะครับ ทำกับวัวนะครับปล่อยวัวปล่อยอะไรนะครับ ก็วันนี้ผมพ่อไม่ว่างนะครับผมก็มานะครับสลับกันนะครับอ่าสลับกันเราไม่มีลูกน้องนะครับเราเลี้ยงเราเลี้ยงแบบ ไม่เยอะนะครับอ่าห้าหกตัวนะครับเลี้ยงไม่เยอะก็จะประมาณนี้ครับก็จะประมาณนี้ มานั่งเกี่ยวนะครับถ้าพ่อมาก็พ่อก็มาเกี่ยวแบบนี้เหมือนกันนะครับมาเกี่ยวแบบนี้เหมือนกัน อ่า นี่ครับ วันนี้ก็ มาถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ การเกี่ยวหญ้านะครับ ทุกๆวันนะครับทุกๆเช้านะครับที่ผมผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับแต่ผมก็มาแบบนี้นะครับทุกวันนะครับถ้าพ่อมาก็ผมไม่ได้มาถ้าถ้าผมมาพ่อก็ไม่ได้มาสลับกันครับสลับกันนะครับก็มาเก็บภาพแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็สายแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งก็คงจะกลับบ้านนะครับกลับบ้านอ่า ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับอ่าสำหรับ อ่า เอฟ ซี นะครับอ่าหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับอาชีพของการเลี้ยงวัวนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ